จะทำซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ปลาทูพี่น้อง อันตอนแรกเราก็จะตำพริกหอมกระเทียมก่อนเพราะว่าทุกอย่างเราเอามาต้มรวมกันแล้วเนาะ เราจะตำพริกก่อน พริกหอมกับกระเทียมเนี่ยเอาลงไปเลย เสร็จแล้ว ตรงนี้ตรงมองหน้านี้เด้ก็จะเข้าตาได้พี่น้อง โอ้ฝนก็จะเป็นตกได้ตกดีตกอยู่เบิดคืนนี่ก็ยังตกอยู่ อ่ะ กล้วยเว้า กล้วยเว้ามาอีกแล้วพี่น้อง ตำแหลกซ้ำเนี่ยพี่น้อง ต่อไปเราจะใส่มะเขือ ใส่มะเขือลงไป มะเขือใหม่ๆมันจะซุปหวานเด้พี่น้อง เขืออ่อนๆ ต่อไปใส่ปลาทู ปลาทูก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่ปลาทูประมาณ1ตัว บ่ใส่หลาย ใส่ปลาทูลงไป เสียงฝน ต่อไป ใส่ผงนัว ใส่ผงนัว ลงไป ใส่น้ำปลาสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะมีน้ำต้มปลาร้า น้ำต้มปลาร้า ใส่น้ำต้มปลาร้าลงไป อย่างนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่ง ถ้าบ่นัวเราจะเพิ่มน้ำปลาไปอีก โอเค ถ้วยตะไคร้ให้หน่อยนะ เป็นถ้วยตะไคร้ โอ้ย แมงวันนี่ก็ยังมากินเมี่ยนมะเขือบ่ เมี่ยนมะเขือ หรือว่าซุปมะเขือ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง จะแซ่บบ่ มา มา เอาข้าวเหนียวมาคุย แซ่บๆ นำกันพี่น้อง